หินงอกหินย้อยที่มีลักษณะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สาธุครับขออนุญาตนะครับนี่ครับ ความรู้สึกผมเนี่ยบอกเลย นะครับเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ มากๆขนลุกมากทุกคน ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับโอ้ เข้าไปลึกเหมือนกันนะว้าว ว้าว อากาศเย็นเลยอ่ะรู้สึกขนลุกมากเลยครับ นี่ครับ สาธุนะครับขออนุญาตนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับทุกคน โอ้ด้านบนเป็นปล่อง สวยไหม นี่เห็นไหมฮะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะหินอะไรฮะที่มันแสงทะลุผ่านได้เห็นไหม รูปหล่อนะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมสาธุนะครับขออนุญาตนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel นะครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอ่าอยู่ที่ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคนะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับเนี่ยผมมาถึงเรียบร้อยแล้วนะจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับถ้ำอยู่เบื้องหน้านะครับจะมีบันไดเดินขึ้นไป เนี่ยฮะจะมีป้ายเขียนอยู่ครับทางเข้าถ้ำเจ้าแม่กวนอิม ประมาณนี้ทุกคน โหร่มรื่นมากเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรใบไม้ใบหญ้า ปกคลุมเพียบเลยอ่ะเออ นี่ฮะดู ใบไผ่ เป็นใบไผ่นะทุกคนทางขึ้นอ่า ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมกันดูว่า ข้างบน มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ดูบรรยากาศสองข้างทางเป็นป่าไผ่นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะเป็นหน้าหนาวฮะใบไม้ก็เริ่ม แห้งเริ่มร่วงนะฮะ ก็ นี่ฮะ บรรยากาศ ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะทุกคน บันไดทางขึ้นฮะถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อ๋อน่าจะถึงแล้วครับโอ้แป๊บเดียวเอง เดินขึ้นมาแป๊บเดียวเองครับ นี่ฮะ เดินขึ้นมาตรงนี้จุดซ้ายมือจะเป็นศาลนะครับเพียงตา แล้วก็ด้านขวานะครับ จะมีเป็น ศาลานะครับประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ นะครับสาธุครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าไปเที่ยวชมในถ้ำนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องทางบ้านได้ชมนะครับ ตรงนี้จะมีเป็น รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ฮะสาธุครับขออนุญาตนะครับ ไปฮะเราขึ้นไปชมกัน นี่ฮะ ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับโอ้ เข้าไปลึกเหมือนกันนะว้าว อืม ไปชมด้านในกัน ขออนุญาตนะครับ ดูบรรยากาศทุกคน ทางลงก็ เป็นทางลงสะดวกเลยนะครับเป็นทางปูน นี่ทางที่เราขึ้นมาข้างบน ว้าวขออนุญาตนะครับไปครับ ไปชมกัน ระวังศีรษะชนหินโอ้หินงอกหินย้อยทุกคน สวยไหม นี่เขามีไฟเดินอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนยังไงทุกคน โอ้สวยมากเลย เห็นไหม ว้าวสวยมากสวยมาก ลองไปชมกันครับ ขออนุญาตนะครับ อ่า ลงมาปุ๊บเราเห็นเป็น พระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ครับทุกคนนี่ฮะ โอ้ ลงไปได้อีกเดี๋ยวเรามาจุดนี้ก่อน ว้าว อากาศเย็นเลยอ่ะรู้สึกขนลุกมากเลยครับ นี่ครับ สาธุนะครับขออนุญาตนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับทุกคน โอ้ด้านบนเป็นปล่องมีแสงลอดเข้ามาได้ฮะ โอ้สวยสวย โอ้ทุกคนตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนรากไม้เหมือนกับเป็นตอไม้อะไรสักอย่างดูดิเนี่ยฮะ เป็นแท่งอะ ทะลุมาจากเพดานถ้ำข้างบนอ่ะโอ้โห อันซีนมากครับ โอ้สาธุครับ ว้าว จุดนี้ มันจะเป็นโพรงเล็กๆนะ ไปชมกัน อ่าไม่มีอะไรครับ โอ้สวยงาม ดูหินงอกหินย้อย สวยไหม นี่เห็นไหมฮะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะหินอะไรฮะที่มันแสงทะลุผ่านได้เห็นไหม ว้าวอันซีน ดูครับโอ้สวยสวยทุกคน สวยมากสวยมาก โอ้ดู อลังการมาก โอ้ นี่ครับบรรยากาศข้างล่าง ผมเห็นเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างล่างนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน ขออนุญาตนะครับ โอ้โห เนี่ยอ๋อตรงนั้นจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น เหมือนเป็นหินงอกหินย้อยแต่ว่ามีรูปทรงเหมือนเจ้าแม่กวนอิมครับทุกคน เนี่ย ว้าว Amazing โอ้สวยงาม ว้าว นี่ฮะตรงนี้จะมีเป็นอ่ารูปเขาเรียกอะไรครับ เป็นรูปนะครับของเจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นรูปถ่ายรูปวาดเนี่ยครับ โอ้ สวยนะ ว้าว นี่ครับเดินลงมาก็เราจะเห็นเป็น เป็นรูปปั้นอ่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรรูปหล่อนะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมสาธุนะครับขออนุญาตนะครับ อืมตรงจะเป็นหินงอกหินย้อยนะมีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามปีนห้ามปีนขึ้นบริเวณนี้ครับ สวยไหมดู โอ้หินงอกหินย้อย โอ้สวยงามมากนี่ฮะจะมีบทสวดเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ว้าว ชมฮะบรรยากาศ สวยมาก ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ด้านล่างนะครับนี่ฮะเขายกพื้นขึ้นมานะด้านหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นทางไปได้อีกนะทุกคนไม่แน่ใจนะ นะฮะเห็นไหมฮะทุกคน แต่ว่าไปค่อนข้างยากนะ เราน่าจะอยู่กันแค่นี้พอ นะครับเดี๋ยวพามาชมกันตรงบริเวณ ตรงหินงอกหินย้อยนะครับที่เป็น ลักษณะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะครับประดิษฐานอยู่ครับสาธุครับขออนุญาตนะครับนี่ครับสวยไหมครับทุกคน โอ้บอกเลยว่า เป็นถ้ำที่ ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ความรู้สึกผมเนี่ยบอกเลย นะครับเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ มากๆขนลุกมากทุกคน ว้าว ดูว่าจุดนี้จะมีเป็น เหมือนเป็นพญานาคเป็นมังกรเนาะ นะครับ แล้วก็มีสิงห์ ดูหินงอกหินย้อย บรรยากาศ รอบๆรากไม้นี่ฮะ เห็นไหม โอ้ อันซีนมากครับ สาธุครับนี่ครับก็ ประมาณนี้ครับไม่ไม่ได้ลึกมากครับลงมาก็ประมาณนี้ นะครับผมไม่แน่ใจว่าด้านหลังเนี่ย ถ้าไปอีกเนี่ยจะมี จะไปได้อีกไหมเห็นเป็นคล้ายๆโถงอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ไปนะครับหรือว่า น่าจะไม่เหมาะครับทุกคนเนี่ยฮะ โอเคก็ นี่ครับให้ชมบรรยากาศนะ ของถ้ำเจ้าแม่กวนอิมอันนี้ทางที่เราเดิน ลงมานะครับเนี่ยครับเป็นบันไดเดินลงมาเห็นไหม สวยนะทุกคน มาเที่ยวชมกันได้ครับ ดูหิน หินงอกหินย้อยแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ สีแบบ มนๆคล้ายๆ คล้ายๆนุ่นเลยตรงเนี้ยสวยดี ว้าว นี่ฮะ หินงอกหินย้อยที่มีลักษณะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สาธุครับขออนุญาตนะครับนี่ครับ ว้าว ขออนุญาตนะครับ ชมบรรยากาศโอ้โหสวยงามมาก Amazing ครับสาธุครับ นี่ครับด้านในเห็นไหมแต่ผมคงไม่ไปนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะไม่เหมาะครับทุกคน เห็นไหมฮะ โอเคก็ ให้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับถ้ำเจ้าแม่กวนอิมเนาะ โอเคอ่าเดี๋ยวผมขอเก็บภาพบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนให้ชมบรรยากาศ โดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ำเจ้าแม่กวนอิมครับกับหินงอกหินย้อย รูปทรงที่มีลักษณะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น เป็นเป็นองค์ เป็นรูปหล่อนะครับอ่ารูปหล่อเจ้าแม่กวนอิม ส่วนนี้จะเป็นหินงอกหินย้อยที่เป็นลักษณะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็มีการอ่า อ่าคลุมผ้าเอาไว้นะครับผูกผ้าไว้นะครับ สวยงามเนาะโอเคก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันละโอเค นี่ฮะทางขึ้นนะ สวยงามดูหินงอกหินย้อยว้าว สวยมากทุกคน นี่ปากทาง ชมบรรยากาศครับ สวยนะ ว้าว โอเคครับทุกคนก็ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกกันละ ไปครับ ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามมาก อ่าโอเคเราเดินมา ถึงปากถ้ำแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ครบถ้วนนะครับ ผมออกมาถึงบริเวณปากถ้ำเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเนาะก็ต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับถ้ำสวยๆที่น่าสนใจที่รอการค้นหาอยู่ทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนครับ ขอบพระคุณครับ และสวัสดีครับ ไปแล้วครับ